เราคุยกันมานานว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นวาระสำคัญระดับชาติ ซึ่งมีความซับซ้อนผลกระทบขยายเป็นวงกว้างนะคะ คุยเรื่องนี้มานานค่ะ ในวาระที่พรุ่งนี้เราจะเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำระดับท้องถิ่นของเราจะเป็นความหวังต่อเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ชวนแลกเปลี่ยนกับนักวิชาการทั้งสองท่านในรายการนะคะ ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริศักดิ์เหล่าจันขาม และอีกท่านดรชัชวาล อัยยาธิติ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับคุณแฟนครับ
สวัสดีค่ะ เปิดประเด็นจากอาจารย์ชัชวาลก่อนค่ะ อาจารย์คะภาคอีสานบ้านเราฝุ่นก็ไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเอาใกล้ๆ สองสาม วันที่ผ่านมานี้ก็ได้ค่ะ ฝุ่นมันมันพีคแค่ไหนแล้วมันบอกอะไรโดยเฉพาะฝุ่นอีสานค่ะอาจารย์
ครับก่อนอื่นก็คงจะทำความเข้าใจกับภาคอีสานเนาะภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีมากที่สุดในประเทศแล้วก็พื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมแล้วก็ในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยนาข้าวมากที่สุดแล้วก็รองลงมาก็คือพืชไร่นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้พื้นที่แน่นอนว่าในเรื่องของในแง่ของ เป็นแหล่งกำเนิดก็มีผลกระทบอย่างที่เราทราบๆกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ กิจกรรมที่ จะสังเกตเห็นว่าวันที่ ยี่สิบหก เป็นวันหนึ่งที่มีจุดความร้อนเยอะมากในภาคอีสานเนาะในหลายสถานีแล้วก็หลายจังหวัดขึ้นเป็น ตัว เอ คิว ไอ นะครับหรือ Air Quality Index เนี่ยขึ้นเป็นสีแดงนะครับเราขอนแก่นด้วยเราไปดูว่าทำไมจุดความร้อนมันถึงเกิดเยอะในช่วงนั้นแล้วก็รวมทั้งสภาพอากาศด้วยจะเห็นว่า ในช่วงนั้นจุดความร้อนมันขึ้นเยอะมันก็จะสัมพันธ์กับในเรื่องของ ปริมาณฝุ่นที่อยู่ในอากาศแล้วก็การเผาไหม้นะครับก็ก็เกิดขึ้นเยอะในพื้นที่ทางด้านเกษตรกรรมนะครับ
คือในภาคอีสานเนี่ยฝุ่นจะพีคๆมาเยอะๆก็คือปลายปลายธันวายาวไปจนถึงเมื่อไหร่อาจารย์
จนถึงต้นมีนานะครับนะนะครับ
โอ้โหไม่น้อยค่ะที่ผ่านมาทำไมข้อมูลเรื่องฝุ่นภาคอีสานมันจึงไม่ไม่แบบ
ครับ
ไม่เปรี้ยงป้างเหมือนในพื้นที่ภาคเหนืออาจารย์
ครับก็ต้องยอมรับว่าภาคอีสานเนี่ยเมื่อดูตัวที่ชี้วัดอีกคือสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาคอีสานนี่พื้นที่ใหญ่มากแต่ว่าจำนวนจุดวัด คุณภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ ภูมิภาคอื่นในอดีตพอหลังๆมามีมีสถานีตรวจวัดมากเพิ่มขึ้นก็จะเห็นได้ว่าหลายจังหวัดเนี่ยมีความเข้มข้นของฝุ่นเยอะมากนะครับไม่แพ้ไม่แพ้กรุงเทพมหานครเลยนะ
ขอนแก่นก็เป็นหนึ่งในจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสานขอนแก่นเนี่ยฝุ่นส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการเผาในภาคการเกษตรไหมคะ
ดูจากพื้นที่ปลูกอ้อยในประเทศไทยเนี่ยภาคอีสานเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศแล้วก็ในกลุ่มจังหวัดนะที่ปลูกอ้อยเยอะที่สุดนะนะครับของประเทศติด Top สิบ ก็หลายจังหวัดอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานขอนแก่นก็อยู่ในนั้นใน top five top three อุดรธานีกาฬสินธุ์ชัยภูมิอยู่ในโซนนี้หมดเลยนะนะครับนะครับ
จริงๆถ้าย้อนไปสมัยหนูเด็กๆกำลังวัยรุ่นเนี่ยมันก็มีนโยบายส่งเสริม
ครับ
ให้คนอีสานไปปลูกเนี่ยแหละ
ฮะใช่ครับใช่ครับ
พืชเชิงเดี่ยวอย่างอ้อย
ใช่ครับหลายหลายพืชเกษตรกรรมที่ชาวบ้านก็ปลูกนะเพราะว่า ถ้าดูรายได้ต่อหัวเนี่ยแน่นอนว่าคนในพื้นที่ภาคอีสานนี่มีรายได้ต่อหัวน้อยที่สุดในภูมิภาคแล้วก็ในอาชีพทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยนะครับมีอาชีพที่มีรายได้น้อยที่สุด
อาจารย์เปาค่ะพอพอฟังอย่างนี้แล้วโจทย์ในภาคอีสานบ้านเรามันก็ไม่ง่ายนะ
ครับ ครับ
โจทย์ในแง่มิติการปกครองการจัดการเรื่องฝุ่นเนี่ยเอาอำนาจท้องถิ่นท้องที่เลยค่ะอาจารย์
ครับผม ในส่วนของการจัดการภัยพิบัติหรือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาของทุกภาคส่วน
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยองค์กรที่ถือว่าอยู่ใกล้ชิดปัญหามากที่สุดณตอนนี้ทุกคนก็จะเพ่งเล็งหรือมุ่งเป้าไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่โดยตรงของท้องถิ่นนะครับตามพรบสาธารณสุขใช่ไหมฮะที่ท้องถิ่นหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับท้องถิ่นมีหน้าที่ในการกำกับดูแลเราเป็นเจ้าพนักงานนะครับในการที่จะ ปรับหรือใดๆนะครับมีอำนาจทางกฎหมายนะครับมีอำนาจทางกฎหมายในการร่วมมือกับองค์กรที่อยู่ในพื้นที่นะครับคือในระยะที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าท้องถิ่นเองเนี่ยก็พยายามนะครับในหลากหลายกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้าง awareness นะครับคือเขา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 เริ่มต้นด้วย จากซอฟต์ๆก่อนนะครับคือการสร้าง awareness นะครับให้ผู้คนได้ตระหนักถึงภัยพิบัติที่มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นหลังจากนั้นเนี่ยถึงมาเป็นในเรื่องของมิติทางกฎหมาย
แต่ภาพรวมฝุ่นไฟในภาคอีสานมันมาจากไฟในภาคการเกษตรด้วย
ใช่ครับภาคการเกษตร
ครับครับก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ายังมีที่ยังมีแหล่งอื่นๆเนาะแหล่งกำเนิด ตามเมืองใหญ่ๆในจังหวัดขอนแก่นเอ้ยในในภาคอีสานเองก็จากมาจากหลายแหล่งทั้งทั้งการคมนาคมนะครับทั้งจากทาง
อุตสาหกรรม
สถานประกอบการต่างๆอุตสาหกรรมนะนะครับแล้วก็กิจกรรมในตัวเมืองซึ่งก่อให้เกิดตัวมลพิษแล้วก็หมอกควันด้วยตามมาด้วยนะครับ
อาจารย์เปาคะฟังแบบนี้มันมันมีหลายส่วนทั้งผู้ประกอบการด้วยทั้งเรื่องของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ท้องถิ่นอาจจะต้องเข้าไปขอความร่วมมือแต่ทำได้มากมากกว่าการขอความร่วมมือไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยท้องถิ่นมีหลายระดับเนาะตั้งแต่อบตเทศบาลอบจซึ่งจริงๆเป็นหน้าที่ของทุกระดับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในแต่ละระดับเองเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ภายใต้ขอบเขต
อืม
ของตัวเองแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาภายในขอบเขตมันเป็นมันเป็น cross boundary มันเป็นปัญหาที่ข้ามแดนนะครับข้ามเขตแดนเป็นปัญหาร่วมกันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันจะต้องมีกลไกในการบูรณาการในการแก้ไขปัญหา
ถ้าแต่ละระดับคุยกันไม่ได้จบเลยนะอาจารย์
จบเลยครับจบเลยครับแล้วก็แน่นอนมันไม่ใช่เฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้นมันต้องมีองค์ราชการส่วนภูมิภาคเช่นจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดผมคิดว่ากลไกอีกกลไกหนึ่งนะครับ ถ้าเราสามารถใช้กลไกของกลุ่มจังหวัดเนี่ยในการพูดคุยกันผู้ว่าพูดคุยกันกลไกที่มีอยู่พูดพูดคุยกันซึ่งจริงๆไม่ใช่ปัญหานี้ปัญหาปัญหาแรกนะครับที่เขามีการแก้ปัญหาร่วมกันแต่อาจจะใช้สามารถใช้โครงสร้างตรงนี้สามารถแก้ปัญหาได้เพราะหมอกควันหรือฝุ่นมันมาจากทุกพื้นที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนี่เป็นต้นแล้วก็ในบางบริบทเนี่ยนะครับมันมาจากพื้นที่ส่วนราชการที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเช่นมาจากพื้นที่อุทยานพื้นที่อะไรต่างๆที่มีอาจจะเกิดไฟป่าแล้วก็แล้วก็ควันหมอกควันเนี่ยไหลเข้ามา ลอยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของชุมชนหรือท้องถิ่นเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นมันต้องมีการบูรณาการทั้งระดับชาติระดับชาติเนี่ยอาจจะต้องมองทั้งขอบเขตที่ระหว่างภูมิภาคใช่ไหมครับแล้วก็ระดับชาติมีนโยบายลงมาในระดับกลุ่มจังหวัดแล้วกลุ่มจังหวัดมีนโยบายลงไปในระดับการทำงานร่วมกันระดับท้องถิ่น
อือฮึ
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดทำงานเป็นกระบวนการ สอดคล้องกันเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้รวมกระทั่งถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ล่าสุดมีการขยับเรื่องพรบอากาศสะอาดค่ะเขารวมร่างกันอยู่มีแปดร่างจะรวมเป็นร่างเดียวแล้วกรรมาธิการมีข้อหนึ่งเสนอให้ทางอบจ.ก็คือนายกอบจ.
อือ อืม อืม
เป็นประธานในการจัดการปัญหาระดับพื้นที่อาจารย์เปามองว่าเรื่องนี้มันมันจะต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะนอกเหนือจากไอ้ตัวเนี้ยคำสั่งเนี้ยเพื่อให้อบจ.สามารถทำงานได้มีศักยภาพมากขึ้น
คืออาจจะตอบสอง สองมิตินะครับในมิติของการดูแลหรือขอบเขตอำนาจหน้าที่เนี่ย ถ้ามองในมุมของอบจ.ก็อาจจะตอบโจทย์เนื่องจากอบจ.เนี่ยดูแลทั้งพื้นที่จังหวัด
อือฮึ
แล้วก็งบประมาณอบจ.เนี่ยก็ก็ก็ไม่น้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้า agenda ตรงนี้เป็น agenda ที่อบจ.ต้องมาร่วมรับผิดชอบแล้วก็อาจจะอาจจะไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวเป็น head ในการรับผิดชอบเนี่ย
เป็นเฮดใช่
ก็อาจจะสามารถทำได้แต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องดูสัมพันธภาพทางการเมืองถ้าเกิดสัมพันธภาพทางการเมืองในพื้นที่ไม่ได้ไม่ได้ดีนักเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาได้ฉะนั้นอาจจะต้องอาจจะต้องมีอะไรไป balance หน่อยนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำอย่างไรที่จะทำให้การทำงานมันเกิดการบูรณาการจริงๆนะครับหรืออาจจะต้องมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหน่วยงานกลางหรือหน่วยงานที่เข้าไปช่วยในการที่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาไม่ไปเจอนายกอบจ.ที่ไม่ได้ขับเคลื่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ปัญหานี้จะจะแก้ไขอย่างไรนะครับหรือมี conflict of interest เกิดขึ้นในในการแก้ไขปัญหานี้ปัญหานี้จะจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับฉะนั้นอันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นมองสองมุมได้นะครับมองสองมุมถ้ามองในมุมอำนาจหน้าที่แน่นอนอบจ.ดูทั้งทุกพื้นที่แล้วมีงบด้วยเข้าไป
มีงบด้วย
support องค์กรปกครองท้องถิ่นในในระดับต่างๆได้อบต.เทศบาลได้แต่ถ้ามองในเชิงของการเมืองเนี่ยอาจจะต้องมีกลไกในการในการจัดการทำอย่างไรจะไม่เกิดปัญหาในการในการขับเคลื่อนนะครับ
เผื่อไปติดบั๊กว่าอบจ.หรือมีอำนาจทางการเมืองที่คุยกันยากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ดร.ชัชวาลล่ะคะอาจารย์มองยังไงตอบประเด็นเดียวกันค่ะ
ครับก็คือว่าในการการแก้ปัญหาในเรื่องของฝุ่นละอองปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งมันกระทบทั้งสาธารณะเนี่ยแล้วก็สเกลใหญ่ๆแบบนี้นะก็คือปัญหามลสิ่งแวดล้อมมันจะแบ่งเป็นหลายๆสเกลเนาะแบ่งเป็น local จากโรงงานเดี่ยวในพื้นที่เล็กๆหรือว่าในระดับเมืองระดับ ภูมิภาคหรือระดับ ทวีปหรืออนุทวีปแบบนี้เป็นต้นซึ่งตอนนี้เราเจอปัญหานี้อยู่อันนี้พอมันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ละหน่วยย่อยก็ต้องร่วมร่วมมือกันคราวนี้ ถ้าในระดับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะจังหวัดก็ก็ช่วยกันแต่คราวนี้นโยบายใหญ่ต้องมีคนที่มี ออกจากน่าจะเป็นระดับรัฐบาลยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการตัดอ้อยที่เราเห็นซึ่งในส่วนตัวคิดว่ามันได้ประสิทธิผลพอสมควรก็คือในเรื่องของ การสมทบในเรื่องของการ การตัดอ้อยสดแบบนี้ ในภาคในภาคอีสานอย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นเป็นการแก้ปัญหาในเชิงเศรษฐกิจมาเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญมันก็ได้ผลทั้งในเรื่องของ การให้ เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่จะคุ้มคุ้มทุนเนาะในเรื่องของในเชิงเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันการแก้ปัญหาในมิติในสิ่งแวดล้อมแบบนี้มันมีทั้งในเรื่องของทางด้านสังคมเนาะ
ค่ะ
ทางด้านเศรษฐศาสตร์แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีซึ่งตัวผมนี่อยู่ในทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่ปัญหานี้ ผมคิดว่าในเรื่องของการทางสังคมจะมี effective ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ
ใช้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้
ใช้กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ถึงแม้กฎหมายจะอยู่ในเรื่องของมิติของสังคมก็ตามแต่ว่าในหลายๆเรื่องในหลายๆเวทีปรากฏว่า ในสังคมไทยเนาะ ผู้นำเนี่ยมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันซึ่งถ้าบุคคลเหล่านี้เนาะ ให้ความสำคัญแล้วก็ active ในเรื่องเหล่านี้เขาจะสามารถที่จะคุยกับ สื่อสารกับ ผู้คนที่อยู่ รอบข้างแล้วก็เป็นหน่วยเป็นหน่วยแรกที่เข้าไปเจอปัญหาสัมผัสกับปัญหาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้กลไกนี้นะครับรวมทั้งอบจหลายๆหลายๆอบตเนี่ยเขามีเขามีวิธีการทำงานของเขาเองที่ได้ผลนะฮะหลายๆเคสยกเป็นตัวอย่างแต่ว่าเวลาอาจจะไม่ทันหลายๆพื้นที่เนี่ย เป็น case study ที่ดีนะครับมานะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะยกเคสในภาคอีสานที่ดีๆหลายอันที่ที่เอาไปใช้ศึกษาทั้งเป็นโมเดลในระดับประเทศได้นะครับ
อือฮึ พอจะเข้าใจอาจารย์เพราะว่าก่อนเข้ารายการเราคุยกันว่าอย่างบางเรื่องอย่างเรื่องตัดอ้อยหลายคนอาจจะมองพุ่งไปที่คนเผาที่เป็นเกษตรกรซึ่งมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจแต่บางครั้งเหล่านี้มีกลไกไม่ใช่แค่เกษตรกรดังนั้นถ้าท้องถิ่น active action ก็จะเข้าใจปัญหาแล้วไม่จัดการปัญหาที่ปลายเหตุซึ่งมันแก้ต้นเหตุไม่ได้แต่สักหนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับอาจารย์ทั้งสองท่านถ้าแฟนอยากจะถามว่าในการแก้ฝุ่นอาจารย์คิดว่าอบจอยู่ตรงไหนของการแก้ฝุ่นอาจารย์อยากเห็นอบจอยู่ตรงไหนมีบทบาทอย่างไร ในมุมของอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะขอเป็นอาจารย์ชัชวาลก่อนค่ะ
ครับอบจ.ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานท้องถิ่นเนาะในเรื่องของพยายามที่จะกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นก็จะสัมผัสกับผู้คนในท้องถิ่นท้องถิ่นที่มีบริบทแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการจัดการปัญหาเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าใจปัญหาได้ดีกว่านะครับในส่วนรัฐบาลในระดับท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสนับสนุน ส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้มีความเข้มแข็งนะครับเนาะมันผมคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นส่วนผลักดันที่จะแก้ปัญหาต่างๆนอกจากฝุ่นแล้วมันมีปัญหาอื่นอีกเยอะนะนะครับเป็นกลไกที่สำคัญควรจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะปิดท้ายอาจารย์เปาค่ะ
ครับ ใกล้ช่วงเลือกตั้งเนาะพรุ่งนี้ก็เลือกตั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะเห็นผู้สมัครเนี่ยนะครับ โฆษณาประชาสัมพันธ์หาเสียงเรื่องนี้ นะครับเรื่องของการทำอย่างไรจะมีมาตรการในการที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วที่สำคัญอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าพวกเราเนี่ยอาจจะมาพูดตอนปลายเหตุมาแล้วมันเกิดฝุ่นแล้วนะครับมันมีการเผาแล้วนะครับมันมีการส่งโรงงานโรงงานก็รับซื้อแล้วเนี่ยจริงๆน้อยคนที่จะพูดถึงเรื่องปัญหาหนี้สินของเกษตรกรปัญหาจริงๆรากเหง้าในการจัดการปัญหานโยบายสาธารณะต้องไปที่รากเหง้ามันจริงๆ
อืมอันนี้เป็นความจำเป็นเลย
ที่ ใช่ครับที่พวกเราพูดทุกวันนี้คือปัญหาปลายเหตุแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ให้กำลังใจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่ใช่เฉพาะอบจอย่างเดียวอะนะครับเทศบาลอบตยิ่งอยู่ในใกล้พื้นที่อบจบางที มีพื้นที่ใหญ่ก็จริงแต่ในการซูมอินลงไปในระดับพื้นที่เนี่ยนะครับเทศบาลอบตหรือแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ
ช่วยได้
ช่วยได้ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลไกในระดับพื้นที่เนี่ยยังมีความเข้มแข็งแล้วยังมีความจำเป็นที่จะต้องบูตอัพนะครับให้เกิดการขับเคลื่อนร่วมกันครับ
ค่ะยิ่งคุยยิ่งเห็นเลยค่ะว่าเรื่องฝุ่นเป็นวาระระดับชาติก็จริงแต่ว่าท้องถิ่นและท้องที่เป็นหน่วยสำคัญที่จะเป็นด่านหน้าในการช่วยจัดการเรื่องนี้ในระดับนโยบายและการจัดการด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะอยากฝากคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าเรื่องฝุ่นจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่เราชวนจับตาแต่ก่อนเข้าคูหาวันพรุ่งนี้เพื่อเลือกนายกอบจในแต่ละพื้นที่พรุ่งนี้วันเสาร์หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมคิดเรื่องนโยบายก่อนกาลงไปนะคะในใบเลือกตั้งเพราะว่าสุดท้ายแล้วนโยบายเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาที่คุณผู้ชมนะคะพรุ่งนี้เข้าคูหากันนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็นนะคะและกลับมาพบกับคุณเล่าเราขยายได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ